สวัสดีค่ะ คณะอาจารย์และน้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ดิฉันนางสาวอโรชากังกิจ รหัสนิสิต หกศูนย์หนึ่งหกหกศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหกเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ที่ไม่ใช่แค่การถ่ายเอกสารค่ะ โดยดิฉันนะคะได้เลือกฝึกที่บริษัท โปร บุ๊คกิ้ง เซ็นเตอร์ จำกัดค่ะ ในตำแหน่ง Content Creator and Graphic Designer ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สองสองแปด ถนนลาดพร้าววังหิน แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าว จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ โดยบริษัท โปร บุ๊คกิ้ง เซ็นเตอร์ นะคะ เป็นบริษัทที่จำหน่ายทัวร์ในรูปแบบของ wholesale และให้เอเจนซี่นะคะ เป็นผู้ช่วยกระจายการขาย โดยมีเส้นทางในประเทศเวียดนาม พม่า ญี่ปุ่น ไต้หวัน อังกฤษ และอีกหลากหลายเส้นทางค่ะ โดยในอนาคตนะคะ โปร บุ๊คกิ้ง เนี่ย มีแผนที่จะขยายเส้นทางในอีกหลากหลายประเทศด้วยค่ะ รวมถึงมีการให้บริการในเรื่องของการเช่าเหมาลำเครื่องบิน และเที่ยวบินแบบปกติ และมีการให้บริการในการจัดทำ Land Operation ในเส้นทางต่างๆด้วยค่ะ บริษัท โปร บุ๊คกิ้ง นะคะ มีศักยภาพจนได้รับรางวัลจากองค์กรต่างๆ รวมถึงองค์กรการส่งเสริมการท่องเที่ยวจากประเทศญี่ปุ่นถึง สาม ปีซ้อนทีเดียวเชียวค่ะ ในส่วนของตำแหน่ง Content Creator and Graphic Designer นะคะ มีหน้าที่หลักในเรื่องของการรับผิดชอบ การจัดทำโปสเตอร์ขายทัวร์ค่ะ การจัดทำแบนเนอร์และคอนเทนต์เพื่อลงสื่อโซเชียลมีเดียในทุกช่องทางค่ะ และงานอื่นๆนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการจัดทำสื่อกราฟิกในทุกประเภทค่ะ อย่างเช่น การจัดทำโลโก้ของบริษัท การจัดทำ packaging การจัดทำแผนที่ แล้วก็การถ่ายรูปและการตัดต่อวิดีโอค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ทางบริษัท โปร บุ๊คกิ้ง เซ็นเตอร์ นะคะ จะต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โดยการเพิ่มช่องทางการจัดหารายได้เข้าสู่บริษัท โดยทางบริษัท โปร บุ๊คกิ้ง เซ็นเตอร์ นะคะ ได้เปิดบริษัทขายนิตาลินคอลลาเจน และร้านขายพับสติ๊กค่ะ ทำให้ดิฉันนะคะ มีหน้าที่เพิ่มเติมในเรื่องของการช่วยเหลือพี่ๆ Marketing ในการจัดทำแบนเนอร์และคอนเทนต์ รวมถึงช่วยดูแลในเรื่องของการขายในส่วนของร้านค้าพับสติ๊กด้วยค่ะ ในส่วนของโปรเจกต์ของดิฉันนะคะ มีชื่อว่าเมืองรองเป็นสองรองใคร ในส่วนของเหตุผลที่ตั้งชื่อนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะให้เกิดการย้อนถามผู้อ่านอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆแล้วเมืองรองเนี่ยเป็นสองรองใครจริงๆอย่างนั้นหรือ หรือว่าจริงๆแล้วเมืองรองเนี่ยมีดีในส่วนของตัวเองอยู่แล้ว ใช่หรือเปล่า ในส่วนของวัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงงานนี้นะคะ ข้อแรกเพื่อมุ่งหวังให้เกิดความรวดเร็ว ความสะดวกสบายในการจัดทำคอนเทนต์และแบนเนอร์ แก่กราฟิกดีไซเนอร์ สอง เพื่อมุ่งหวังให้เกิดการกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองรอง สาม เพื่อมุ่งหวังให้เกิดความสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยวหรือผู้ติดตามที่เข้ามาเห็นคอนเทนต์และแบนเนอร์ในการหาข้อมูลค่ะ ในส่วนของรายละเอียดของโปรเจกต์นะคะ จะประกอบไปด้วย สอง ส่วนหลักๆค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ส่วนของแบนเนอร์หรือว่ารูปภาพ สอง ส่วนของคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหา ข้อมูลที่เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆค่ะ โดยเกณฑ์การการคัดเลือกสถานที่ท่องเที่ยวที่จะนำมาจัดทำแบนเนอร์นะคะ จะต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองรอง ทั้ง สี่ ภาคได้แก่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ค่ะ ซึ่งเป็นการจัดแบ่งภูมิภาคตามการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ โดยจำนวนรูปภาพหรือว่าแบนเนอร์ทั้งหมดนะคะ จะมีทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง ภาพ แบ่งเป็นคอนเทนต์ใหญ่นะคะ ซึ่งจะมีจำนวน ห้า ภาพ แปด คอนเทนต์ค่ะ จะลงทุกวันพฤหัสตามที่บริษัทโปรบุ๊คกิ้งนะคะ ได้กำหนดเอาไว้ และ สอง นะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์ทั่วไปค่ะ จะมีจำนวนทั้งสิ้นนะคะ สามสิบสอง รูปภาพค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง รวบรวมปัญหาที่พบในระหว่างการฝึกประสบการณ์วิชาชีพจริง สอง นำเสนอหัวข้อโครงงานแก่อาจารย์ที่ปรึกษา สาม นำเสนอหัวข้อโครงงานแก่อาจารย์ที่ปรึกษาและคณาจารย์ทุกท่าน สี่ เมื่อทราบผลผู้ผ่านการนำเสนอหัวข้อโครงงานแล้ว ให้เริ่มดำเนินงานในส่วนของการจัดหาข้อมูลวิธีการจัดทำอีบุ๊ก ห้า ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาในเรื่องของปัญหาที่พบในการจัดทำอีบุ๊ก โดยการขอเปลี่ยนลักษณะโครงงานนะคะ เป็นการจัดทำคอนเทนต์แทนการจัดทำอีบุ๊กค่ะ หก เริ่มดำเนินงานในการจัดหาข้อมูล ได้แก่ หนึ่ง หาจังหวัดที่เป็นเมืองรอง สอง หาชื่อสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในเมืองรอง สาม หารูปภาพสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจสวยงามและน่าดึงดูด รวมถึงจะต้องเป็นรูปภาพที่ไม่มีลิขสิทธิ์ หรือว่าจะต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าของรูปภาพนะคะ หรือว่าจะเป็นรูปภาพจากทางองค์กรรัฐบาลก็ได้ค่ะ อย่างเช่นรูปภาพจากทางเว็บไซต์ ททท เว็บไซต์กรมอุทยานแห่งชาติค่ะ สี่ นะคะ หาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวได้แก่ หนึ่ง ชื่อสถานที่ สอง ข้อมูลทั่วไป สาม พิกัดที่ตั้งนะคะ และก็ลิงก์ Google Map ค่ะ สี่ ก็จะเป็นในส่วนของเวลาทำการ ห้า จะเป็นในส่วนของร้านอาหารแนะนำบริเวณใกล้เคียง หก ที่พักแนะนำบริเวณใกล้เคียง แล้วก็ เจ็ด ก็จะเป็นเครดิตรูปภาพค่ะ เจ็ด จัดทำแบนเนอร์และเรียบเรียงคอนเทนต์ แปด ส่งตัวอย่างแบนเนอร์และคอนเทนต์ให้พี่ๆที่มีความเกี่ยวข้องตรวจสอบแสดงความคิดเห็นให้คำแนะนำเพื่อปรับปรุงแก้ไข เก้า จัดทำการแก้ไขตามที่พี่ๆได้แสดงความคิดเห็น สิบ สัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้อง และ สิบเอ็ด ถอดความบทสัมภาษณ์ สิบสอง จัดทำรูปเล่มโครงงานให้เสร็จสมบูรณ์ โดยส่งให้อาจารย์ที่ปรึกษาตรวจสอบความถูกต้องและปรับปรุงแก้ไขให้เรียบร้อยค่ะ และในส่วนสุดท้ายนะคะ ในส่วนของการแนะนำบริษัทนะคะ บริษัทโปรบุ๊คกิ้งเนี่ยเป็นบริษัทที่จริงๆแล้วมีงานเยอะมาก เห็นพี่ๆบอกว่าโดยปกติแล้วแทบจะไม่มีเวลากินข้าวเลย แต่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ทำให้ ในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของบริษัทท่องเที่ยวเนี่ยมีน้อยมาก แทบจะไม่ได้ทำเลย ก็คือจะต้อง ทำในส่วนของหน้าที่อื่นแทนมากกว่าอย่างเช่นการเฝ้าร้านการดูแลการขายหรือว่าการจัดทำ marketing ขายคอลลาเจนอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะได้ฝึกไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่จะได้เรียนรู้การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ด้วยค่ะ จริงๆถ้าเกิดใครอยากมาก็มาได้นะคะเป็นอีกอีกหนึ่งบริษัทที่แบบว่าเป็นบริษัทกลางๆไม่ได้ดีเลิศเลอแต่ว่าก็โอเคค่ะแนะนำว่ารุ่นน้องก็มาได้ค่ะ